คนน่ะ
จะต้มหน่อไม้ให้เจ้า
โอ้ยต้มหน่อไม้กับตำบักหุ่งก็สุดยอดตัว
ยายแก้วกำลังสิแกงหน่อไม้กินสวยมาแต่เอาลงปิ้งปลาบ้านพี่น้องเอิ้นปลาหยังนี่เอิ้นปลาหยังมียายแก้วนี่
ปลาขี้โกะ
ปลากิโกปลากิโกใส่เครื่องปรุงแป้งนัวนี่ขาดบ่ได้ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
เป็นซื้อแล้วความใบมอง
ขึ้นชื่อก่อนจ้ะมันก็ขึ้นชื่อ
ร้อยตักใส่ถ้วยต้นตะบันแกงหน่อไม้ฮ้อนๆกับตำบักหุ่งเผ็ดๆอาหารหลักตามฤดูกาลนอกจากเห็ดก็เป็นหน่อไม้นี่ล่ะแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องโอ้สองติ๊บเลยบ่ต้อม
แม่นลุง
บู๊ย
สองติ๊บ
สองติ๊บ
สิว่าอิ่ม
สิว่าอิ่ม
ติ๊บข่อยก็ว่าแม่ข่อยเอาให้เอาติ๊บของมานำผม
โอนโอนย้ายออกย้ายออก
เดี๋ยวเอาเอาผ้าเขาก่อน
ย้ายออกหาตำบักหุ่ง
แม่นสีเนาะลุงเนาะ
เออตายแถวว่าพุ่นยังมาเรื่อยๆอยู่ตัวนี้โอ้นำต้มนำ
อืม
เอาเขาเขามาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันบัดแซ่บแซ่บมามามาครับบัดนี้
อืม
นำนำกันพุ่นแนวกินโอ้แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งอาหารเที่ยง
ลุงจ้า